ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ซอสเราเสร็จแล้วเราก็ราดลงไปเลยหอมๆเลยเพื่อนๆ ซอสนี่คลุกข้าวอร่อยมากๆเลย เห็นไหมนี่ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำ ปลาเนื้ออ่อนทอดราดซอสพริกแกงนะคะ วัตถุดิบเรามีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือปลาเนื้ออ่อนนะคะเพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เราจะทอดปลาเนื้ออ่อนกันก่อนนะ ทอดแบบประมาณว่ากรอบนอกนุ่มในอะค่ะ ไม่ใช่ทอดจนแข็งนะเพื่อนๆ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เอาปลาเนื้ออ่อนลงไปทอดนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวเหลืองได้ที่แล้วเราจะใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำซอสพริกแกงของเรากันค่ะ ทอดปลาเสร็จแล้วตั้งกระทะใบเดิมนะคะเพื่อนๆ เราจะมาผัดซอสพริกแกงกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไป ใบมะกรูดฉีกๆหน่อยนะคะ มันได้หอมๆ แล้วก็ผัดพริกแกงค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมแล้วเราจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ไม่ต้องกลัวหวานนะคะ เพราะว่าผัดซอสแบบนี้เหมือนผัดพริกขิงอะค่ะ เขาจะออกหวานนำ แต่ไม่ได้หวานโดด แล้วก็จะใส่รสดี ใส่แค่2อย่างนะคะ ถ้าพริกแกงเพื่อนๆเค็มมากเนี่ย ให้ลดผงปรุงรสลงนะคะ ผัดประมาณนี้น้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราจะเติมน้ำเล็กน้อย หรือถ้าใครไม่ชอบหวานจะเอาออกเค็ม เค็มนำก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้มันก็ไม่ได้หวานโดดมันมาคู่กันเลย ซอสเนี้ยคลุกข้าวอร่อยมาก ซอสพริกแกงของเราได้ที่แล้วเราจะไป ตักราดบนตัวปลากันค่ะปิดไฟเลยค่ะ นี่ปลาที่เราทอดกันไว้ ตักน้ำซอสราดลงไปเลย นี่เห็นไหม น่าทานมากๆ เสร็จแล้วค่ะ ปลาเนื้ออ่อนทอดราดซอสพริกแกงของเรานะคะเพื่อนๆไม่ยากนะคะฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ